อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับนายฟิวพี่คิงทุกท่านนะครับอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับนักช่องพี่คิงเช่นเคยนะครับนะอ่ะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพี่คิงกันด้วยนะมาดู Go Time รอบเที่ยงกันก่อนสักนิดหนึ่งอ่ะ พี จี สี่เกมโจ๊กเกอร์สี่เกมแพ็กไม่ติดอย่างละสี่เกมนะครับนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงนะแต่ไม่ได้แตกร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นยังต้องพึ่งดวงเหมือนเดิมนะมาดูในกลุ่มของเราสักนิดหนึ่งเพิ่งเริ่ม Go Time เลยเนี่ยนี่มีคนแตกก่อนเพื่อนแล้วเนี่ยนี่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 โอ้แตกมาสองเกมติดๆแล้วครับนี่โอ้สุดจัดประหลัดบอกแน่ดูในกลุ่มตรงนี้หนึ่งนี่พี่คิงไปตาม นี่น้องดิวกับคุณหนิงมาเน่โอ้น้องดิว top form จริงๆช่วงนี้นะเออมาจองเนี่ยพี่คิงไปแล้วพี่คิงว่าไม่ค่อยจะจ่ายเลยโอ้แต่น้องดิวได้ทุกวันดูแน่คุณหนิงก็เหมือนกันเนี่ยวันนี้สองสามรอบไปเนี่ยดูแกนิชาเพิ่งเปิด Go Time รอบเมื่อกี้มาก็ได้แล้วดูโอ้นะวันนี้ก็เอาเรื่องอยู่วันนี้พี่คิงก็ตามคุณหนิงไปแน่กับเกมการูด้าแน่ นี่มันมาสองรอบติดเลยนะพี่คิงเพิ่งเพิ่งเลื่อนดูรอบแปดโมงก็มีเหมือนกันนะเออไม่ใช่รอบแปดโมงรอบเก้าโมงมาสองรอบติดเลยเออโชคดีที่เราเข้าไปลองนะอ่ะประมาณนี้บรรยากาศในกลุ่มก็ไม่มีอะไรมากเราเพิ่งดูกันไปรอบเช้าก็เพิ่งออกจากการูด้ามาแล้วก็ไปเสียกับสวิตโบนันซ่าต่อไม่รู้กูจะเข้าไปทำส้นตีนอะไรนะเออโดนไปสามร้อยพอได้ test นะอ่ะประมาณนี้นะครับนะบรรยากาศในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมที่คิงแจ้งไปต้นคลิปเนาะรวมถึงพูดคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆแบบนี้เห็นไหมเพื่อนๆในกลุ่มก็จะแคปมาลงมาบอกเนี่ยอ่าคนที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนก็ดูตาม Go Time หรือว่าดูตามในในกลุ่มของเราก็ได้นะ อ่ะประมาณนี้เล่นเกมกันดีกว่าเหนื่อยแล้วนี่สมาชิกล่าสุดของเราอัพอีกแล้วเห็นไหมเออคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มก็ดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับ มาเอามาห้าร้อยไปเลยนะเอา bet ไหนดีเอาสัก bet สองไหม อืม ไม่เอามาหมด max แม่งเลยมันได้หรอวะเอาได้ bet สี่โอเคเอาไหม จัดไปอย่าไปหยอง เออกลัวที่ไหนล่ะเออช่วงนี้ต้องเล่นกันแบบนี้แหละ พี่คิงรู้สึกว่าเล่น bet ต่ำๆไม่ค่อยจะจ่ายจนนี้พี่คิงเลยทะลึ่งเล่น bet สูงๆอยู่ อุ้ย วายสองตัว โอเคเปิดมาทรงดีจัด เอาเอาเอา ไอ้ เหี้ยเฮ้ยเปิดมาเซนเซใส่เลยโอ้โหวายสี่ตัว ปาบโอ้ยตัวที่ห้ามาว่ะเฮ้ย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 ดาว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 ไม่มา ไม่เป็นไรโอ้โอ้อุ้ยเปิดมาวายห้าตัวโอ้ เอา อุ้ย อุ้ยเก้าร้อยอู้ คนนี้ขนาดไม่ถึงแถวหลังอุ้ยมาอีกแล้วโอ้วันนี้กำนันมาสามรอบติดดู โอ้ เฮ้ย เอ้ยบ้าไปแล้วดูโอ้ซูเปอร์เท่าไหร่อุ้ยร้อยเก้าสิบอุ้ยขนาดซูเปอร์ยังร้อยเก้าสิบ อุ้ยอุ้ยดาวดาวตอนนี้ต้องการดาวก่อนอือหือ ดาว ให้บีดาวมาลงเนี่ยกูกรี๊ดเลยนะกูบอกก่อนดาวดาว ไม่มาไม่เป็นไรได้อยู่ โอ้ สองร้อยเหลือดอกนึงดาวดาวเป็นอะไรที่จะ perfect มากอุ้ยกำนันมาอีกแล้วโอ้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 ดาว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 อือไม่ได้โอ้แต่กำนันมาบ่อยจังเลยดูโอ้ หกร้อย ไอ้เหี้ยเฮ้ยบ้าไปแล้วเปิดมาสามพัน เลิกไหม เอ้ย เฮ้ยวันนี้มาแปลก โอ้เมื่อกี้คิดถูกแล้วพี่คิงลองเล่น bet สี่ดู เมื่อกี้ถ้ากด bet สองอาจจะไม่ฟลุกอย่างนี้ไปลูก โอ้นี่ได้อยู่ โอเค อุ้ยวันนี้วันจ่ายเหรอวะเออเมื่อกี้ดูในกลุ่มเราก็แตกกันพรุบพรับพรุบพรับอยู่นะ มาลูกโอ้โอ้ยังได้ยังได้ยังได้โอ้หกบาทพ่อมึง อืม วายวายสองวายสองอ่ะ เอ้ยทำไมไม่นี่ไม่จ่ายเลยล่ะลูก ไม้แรกทำว่าดีงามนะนะ ไอ้ชา ไอ้ชาอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นโอเคคุยกันได้ โอ้ ผ่านไปหกหมุนจ่ายกูมาหกบาท มาไม่เป็นไรโอ้โหไม้แรกทำว่าดีป้าบป้าบ อืมอะไรอ่ะเฮ้ย ความดีงามของมัน อุ้ยยังได้ยังได้ โอ้ไหนดอกนี้เท่าไหร่แปดสิบ โอ้ความดีงามของไม้แรกหายไปไหนหมด เอ้ย วายลูกวายวายโอ้โหไปอยู่แถวหลังเลยช่องสามดาวอีกสักรอบอีกสักรอบมา โอ้ ดาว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 มาก่อนดาวดาวกูเหลือหมุนเดียวแล้วดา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 ว ไอ้อะไรอ่ะเฮ้ย โอ้โหไม้นี้ไม่จ่าย โอ้ โอ้ไม้แรกไม้แรกสามพันไม้สองจ่ายร้อยเดียวอะไรของมึงวะเพื่อน อืม เออโอ้วันนี้กำนันมาบ่อยไว้ดูขนาดข้างนอกได้สามสิบดู มาโลก โอ้ย อืม อ่ะมาสักตัวก่อนก็ยังดีช่องสามช่องสามช่องสามมาช่องสามปั๊บอือหือ เอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอย่าบอกจะเล่นอย่างนี้ไม่เอา มาไม้เดียวแล้วเงียบเนี่ย เออมาแล้วอีกตัวดาวดาวถ้าดาวมาอีกสักอันจะเป็นอะไรที่ perfect ไม่มาโอ้ไม่เป็นไร เค เค เคดาวไม่มาก็ช่างเมืองวายสามตัวให้ดีมีกำนันไม่มาเลยเว้ย เฮ้ยเหลืออีกสองหมดแล้วดาวมาก็ดีนะลูก เอ้ยดาวมาก็ดีนะลูกดาวมาก็ดีนะลูก เอ้ยไม่ได้ เท่าไหร่อุ้ยเมกา ร้อยสิบเก้าโอ้ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เออดาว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  โอ้ โอ้ยมาสวยแล้ว โอ้ยไม้นี่เจ็บแต่ไม่เยอะ โอ้ยเจ็บตัวสองไม้ติดแล้วเว้ย อืมโหคูณห้ามา โอ้ยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ดาวลงนะโอ้วายสามตัวล่างๆนะคำนวณทุกดอกแน่นอน ออมา ลองขยับ bet ดู โอ้ยมันจ่ายไม้เดียวเองนะ โดนสองไม้ติดแล้วเนี่ย ยังไงวาย โอ้ สักตัวอย่าเลยดิเอ้ยโอเคมีดาวทดแทนกันได้ อ่ะ ไปสี่หมุน โอเคถือว่ามาเร็ว แต่ให้ดีขอวายช่องสองช่องสามก่อนอย่างละตัวลูก วายวายอ่ามาอย่างละตัวจริงๆโอ้ยวันนี้ตามปากเลยเว้ย เอ้ยอีกสักตัวคูณสองช่องสองช่องสองช่องสองไม่ใช่คูณสองขอคูณห้าไปเลยลูก มาลูกมาลูกมาลูกเอ้ยเอาแล้ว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 หยุดโอ้โหเลยตัวหนึ่ง อีกสักช่อง อีกสักช่องอีกสักช่อง โอ้ยไม่เป็นไรได้อยู่เฮ้เลยหกหมุนได้ลุ้นไหมนี้ อืม ช่องสามสักตัวช่องสี่สักตัว โอ้ดาวร่อนบ่อยเว้ย วันนี้ดาวร่อนบ่อยเว้ย โอ้ช่องสี่ช่องสี่ช่องสี่ ดาวโอ้โหไม่ได้ไม่เป็นไรได้เขียวอยู่โอเค ตอนนี้เท่าไหร่เก้าสิบเองโอ้ เบ็ดหกเลยนะเพื่อน เออมาแล้วแถวสี่เอ้าเฮ้ยไม่ขึ้นอะไรเลยเหรอ โอ้ กำนันลูกโอ้โหกำนันไปไหนหมดกำนันมาอีกสักรอบกำนันกำนันเอ้ยเอ้ยอืม ผมไม่ขึ้นไม่ขึ้นไหนเลยเว้ย โอ้โห โอ้มาเหมือนจะดีโอ้โหไม่ขึ้นไนท์สักดอกเลย โอ้สามไม้ติดแล้วเนี่ยโอ้แต่สองไม้นี้ก็ถือว่าไม่เจ็บมาก อ่ะขออีกสักไม้แล้วกัน อืม โอ้แต่ขาดทุนสามไม้ติดหรือเราควรจะหยุดวะ โอ้ไม้แรกมันจ่ายมาอิ่มเอิบเลยเบ็ดสี่จ่ายมาสามพันนะเมื่อกี้ อายอายโอ้โหไม่ได้อะไรเลยเหรอ อุ้ยโอ้ห้าสิบได้อยู่ให้อยู่ เอ้ย ยังไงดาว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 วายมาก็ได้ดาวอ้า โอ้วันนี้ดาวล่อนดี โอ้ย มาไปอีกสี่หมุนโอ้วายสองช่องได้ลุ้นอยู่ถ้ามาช่องสองสักช่องนะมึงเอ้ย ช่องสอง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 อือหือเลย ขอช่องสองสักตัวก่อนดีช่องสองสักตัวก่อนดี เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยดาวไม่เอาเอา เออ เอาเฮ้ยโอ้โหไม่ขึ้นไหนเลย วายสอง วายสอง วาย วาย โอ้โห A เป็นตับ A เป็นตับอือหือแม่งเต็มทุกช่องช่องสุดท้ายมาดิจบจบ อืมไม่เป็นไร วาย โอ้โหไปอยู่แถวหลังเลยขอช่องสองสักตัวช่องสองสักตัว เฮ้ยช่องสองตัวหนึ่ง โอ้ ไม่จ่ายแล้วจริงเว้ย เอ้ามาแล้วเออ โอ้ไม่ขึ้นไหนเลยอ่ะดูเอ้ามาอีกตัวเอออุ้ยเซนเซ อุ้ยดอกนี้ขึ้นเซนเซอยู่นะเก้าร้อยโอเค โอ้ พอ ไม่ต่อดีกว่าพี่คิงว่าไม่น่าจะจ่ายแล้วนะเออดูจาก สามสี่ ไม้ที่ ไม่ดีเลย นะโอ้ไม้ยังดีที่ยังกลับมา สามพัน ได้โอเคนะพอหอมปากหอมคอนี้ได้แล้วสองเกมติดๆโอ้ได้อยู่โอ้ยังดีที่เรามาค่ายนี้แล้วช่วงนี้กำนันมาดีมากเอาจริงๆพี่คิงว่ากำนันช่วงนี้จ่ายดีนะมาลองได้ไม่เสียหายช่วงนี้ว่าดาวร่อนบ่อยมากอ่ะโอเคเดี๋ยวไปตอบรอบหน้าแล้วกันอาจจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ